ข้อ ยี่สิบเจ็ด การกระทำในข้อใดเป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้าที่ถูกต้อง ข้อกอไก่ รีดผ้าครั้งละหลายๆตัว ข้อขอไข่ ใช้หลอดเรืองแสงแทนการใช้หลอดไฟแบบมีไส้ ข้อคอควาย ไม่นำของร้อนเข้าตู้เย็น ข้อหนึ่ง ข้อกอและขอถูก ข้อสอง ข้อขอและคอถูก ข้อสาม ไม่มีข้อถูก ข้อสี่ ถูกทุกข้อ อ่ะ ทีนี้เรามาดู เขาบอกว่าข้อใดเป็นการกระทำที่ถูกต้องในการประหยัดค่าไฟถูกไหม น้องก็ลองนึกดูนะ เทียบกับในชีวิตประจำวันเลยข้อนี้ว่า เฮ้ย ทำแบบไหนอ่ะ ที่มันเป็นการประหยัดค่าไฟ น้องลองดูอย่างนี้ ข้อหนึ่งบอกว่าอะไรเอ่ย ข้อหนึ่งบอกว่ารีดผ้าครั้งละหลายหลายตัว บางคนบอกว่า เฮ้ย รีดผ้าครั้งละหลายหลายตัว ทำไมมันถึงเป็นการประหยัดค่าไฟ มีใครนึกออกบ้างว่าทำไมรีดผ้าพร้อมกันหลายๆตัวถึงประหยัดค่าไฟ เพราะว่าน้องรีดผ้าปุ๊บอะ การที่จะรีดให้เรียบก็ต้องทำให้เกิดความร้อนถูกไหม แล้วพอถ้าเกิดน้องรีดทีละตัวเนี่ย ในการที่เริ่มจากเย็นมาร้อนเนี่ย มันก็ต้องเสียพลังงานมากถูกไหม แล้วพอจะรีดอีกตัวนึงก็ต้องเริ่มใหม่จากเย็นมาร้อนทุกครั้ง แต่ว่าถ้าน้องรีดทีละหลายๆตัวเนี่ย มันก็คือเริ่มจากเย็นแล้วก็ร้อนค้างไปเรื่อยๆ การคงอุณหภูมิตรงนั้นอ่ะ มันใช้พลังงานน้อยกว่าในการเปลี่ยนจากอุณหภูมิที่เย็นเป็นร้อนถูกไหม เพราะฉะนั้น ถ้าเขาถามถึงข้อนี้ การรีดผ้าครั้งละหลายๆตัวเนี่ยเป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้าจริงป่ะ จริงก็ถูกต้องถูกไหม อ่ะ ทีนี้มาดูไงต่อ เขาบอกว่าข้อสองใช้หลอดเรืองแสงแทนหลอดไฟฟ้าแบบมีไส้ ถามว่าทำไมข้อนี้ถึงเป็นการประหยัด เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าสมมุติว่าเราใช้หลอดเรืองแสงน้องนึกถึงภาพความเป็นจริงก็ได้ หลอดเรืองแสงอ่ะมันเป็นอย่างนี้นะ พี่วาดให้น้องเข้าใจง่ายๆ สมมุติพอมีแหล่งกำเนิดแสงขึ้นมานิดนึง และในตัวหลอดเนี่ยมันจะเคลือบสารเรืองแสงไว้ พอมีแสงเข้ามานิดนึงปุ๊บมันก็กระทบตกกระทบกับสารเรืองแสงกระจาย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 ไปเรื่อยๆ พอตกกระทบแล้วกระจายปุ๊บ แสงจากเดิมที่จุดเล็กๆเนี่ย ยิ่งกระจายกว้างเข้าไปใหญ่เลยถูกปะ แสดงว่าใช้พลังงานนิดเดียวก็เกิดอะไรขึ้น ใช้พลังงานนิดเดียวเนี่ย ก็เห็นสว่างมากเลยจริงปะ แต่ถ้าน้องใช้หลอดแบบมีไส้ น้องเคยเห็นหลอดไฟมีไส้อย่างนี้ถูกไหม การที่จะมีแสงได้น้องต้องทำให้ตรงนี้ร้อนมาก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 อยู่ตลอดเวลาจนทำให้ความร้อนมันเปล่งแสงออกมาเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้มีไฟอยู่ตลอดเวลาก็ต้องอาศัยความร้อนตรงนี้อย่างเดียวเลยจริงป่ะ แต่ถ้าเป็นหลอดเรืองแสงปุ๊บ มีจุดกำเนิดแสงนิดเดียว สามารถสะท้อนสะท้อนออกไปได้ ก็จะเห็นแสงชัดเจนนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าน้องมาดูพี่ถามว่าระหว่างจุดนิดเดียวแล้วสะท้อนแสงไปไกลๆก็ต้องใช้ความร้อนคงที่อยู่ตลอดเวลาการใช้หลอดเรืองแสงก็ต้องประหยัดพลังงานมากกว่าข้อนี้ก็ถูกอีกเหมือนกัน ส่วนข้อสามคอควายไม่นำของร้อนเข้าตู้เย็นพี่ถามว่าทำไมนี่ถือเป็นการประหยัดพลังงานเพราะว่าอะไร ตู้เย็นของเราอ่ะมีหน้าที่รักษาอุณหภูมิให้คงที่ตลอดเวลาถูกไหมให้รักษาให้มันเย็นตลอดเวลาเพื่อจะได้ คุมและไม่ให้อาหารที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยเสียแล้วคิดดูนะถ้าน้องเอาของร้อนเข้าตู้เย็นมันก็เหมือนว่า อ่ะนี่คือตู้เย็นถูกไหม น้องเอาสมมติน้องเอาน้ำเดือดลงไปใส่ปุ๊บโหไอร้อนมันก็แพร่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 กระจายเต็มไปหมดเลยจริงว่าฉันตู้เย็นก็รับรู้ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุณหภูมิเนี้ยมันเกินกับที่เราตั้งกำหนดไว้แล้วถ้าอุณหภูมิมากกว่านี้มันก็จะไม่ใช่ตู้เย็นมันก็ไม่สามารถรักษาของที่อยู่ในตู้เย็นได้อีกต่อไป เขาก็เลยบอกไม่ได้แล้วต้องสั่งให้ตู้เย็นทำงานเพิ่มความเย็นเพิ่มความเย็นเข้าไปเพื่อที่จะสู้กับของร้อนที่อยู่ในนี้เพราะฉะนั้น การที่เอาของร้อนใส่ไปในตู้เย็นมันก็เหมือนเป็นการใช้ไฟฟ้าสิ้นเปลืองถูกปะชั้นข้อนี้ก็ถูกหรือผิดถูกถูกไหมไม่นำของร้อนเข้าตู้เย็นเนี่ยมันก็เป็นการประหยัดพลังงานอีกวิธีหนึ่งสรุปในสามข้อนี้ทุกข้อเป็นวิธีประหยัดพลังงานหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการรีดผ้าซึ่งให้คงร้อนให้ความร้อนคงที่เนี่ยใช้พลังงานน้อยกว่าเริ่มจากความเย็นมาเป็นความร้อนและสองใช้หลอดเรืองแสงเนี่ยดีกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวหลอดเรืองแสงเนี่ย มันใช้พลังงานนิดเดียวก็สว่างแล้วส่วนข้อสามไม่นำของร้อนเข้าตู้เย็นก็ดีเพราะว่า เวลาเอาของร้อนเข้าไปมันก็ไปกระตุ้นให้ตู้เย็นเนี่ยต้องสร้างพลังงานเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆก็เป็นการเปลืองไฟเพราะฉะนั้นสามข้อนี้ถือเป็นการประหยัดหมดเลยข้อกอไก่ตอบไหมไม่ตอบเพราะว่ามันถูกทุกข้อถูกไหมมันนี้ไม่มีกอไก่ผิดทุกข้อก็ยิ่งไม่ใช่เลยเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้ก็ต้องตอบข้อสี่ว่าการประหยัดพลังงานที่ถูกต้องเนี่ยก็ถูกทั้งข้อกอไก่ขอไข่และคอควายนะคะ